ครับผมเดี๋ยวมาต่อทดสอบเข้าเต็มระบบเลยครับนี่ มีประมาณนี้ ครับระบบการทำงานก็คือตัวนี้ครับจะเป็นถังต้มต้มแล้วไอ้น้ำนะครับก็จะขึ้นมาครับตามท่อตรงนี้ปึ๊บเข้ามามา ผ่านถังรอเย็นครับเป็นกระบวนการควบแน่นแล้วก็จะ หยดออกมาแบบนี้ครับผมอันนี้ ถ้าระบบรอเย็นดีครับก็จะได้ความเร็ว เร็วกว่านี้ก็ได้ครับเร่งไฟได้อีก ครับความเร็ว แต่ว่าในการสกัดพืชสมุนไพรแต่ละอย่างครับเราก็ต้องเบิ่ง องค์ประกอบหลายๆอย่างครับผมบางอย่างก็ต้องการความร้อนสูงบางอย่างก็บ่ต้องการความร้อนสูงครับเราก็ จัง เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ครับส่วนขบวนการล่อเย็นครับจะเป็นถังตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำครับใส่ปั๊มน้ำตู้ปลาเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็เป็นภาชนะรองรับน้ำผัก ยังไงจังหน่อย เราก็จะปั๊มปุ๊บมาเข้าท่อนี้ก่อนครับท่อนี้ก็จะดัน ดันน้ำเย็น เข้ามาครับน้ำที่ร้อนแล้วก็จะถูกดันขึ้นข้างบนปุ๊บมาออกท่อนี้ครับ ท่อนี้ก็จะกลับมาเข้าหม้อน้ำครับ เข้าหม้อน้ำโตข้างใต้ เข้าหม้อน้ำข้างใต้ ก็จะดัน น้ำกลับวนกลับมาตรงถังคือเก่าครับผมส่วนน้ำที่มีอุณหภูมินะครับที่มาผ่านหม้อน้ำ ให้เบิ่ง พัดลมด้านหลังครับ พัดลมดูดอากาศขนาด สิบหกลิตรโอ้ สิบหกนิ้วครับผมนี่ ใหญ่ๆเลยตอนนี้น้ำอุณหภูมิท่านละสูงผมก็เลยยังพันละเปิด ระบบระบายความร้อนเนาะเดี๋ยวให้มัน ทดสอบให้มันร้อนๆจักหน่อยก่อนครับจัง อ่าเปิดระบบ ระบายความร้อนเบิ่งว่ามันจะดูดความร้อนออกได้หน่อยหลายส่ำใดเนาะ เราติดตามเบิ่งครับ ตอนนี้ ทางกันก็ ทำงาน เต็มระบบแล้วครับส่วนน้ำที่ลอยเย็นออกมานะครับมันจะผ่านกระบวนการควบแน่นแล้วอุณหภูมิก็ ประมาณอุ่นๆนะครับ ส่วน ไอ้น้ำที่ขึ้นไปความร้อนก็อยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบองศาเนาะ ในจุดเดือดของน้ำ ขึ้นมา ตอนนี้ อุณหภูมิน้ำนี่ก็ยังปกติอยู่ครับ <coughs> ถ้าถังตัวนี้เขาใหญ่ มันก็จะรอเย็น ได้เร็วครับคือในการพักเซตตัวของน้ำนี่ก็จะมีเวลา ตอนนี้ก็พอเริ่มอุ่นๆครับผมเดี๋ยวผมจะ รอให้มันร้อนเลยเนาะครับเดี๋ยวจังสิได้ทดสอบระบบหม้อน้ำ ตอนนี้ยังบ่เปิดพัดลมครับเดี๋ยว ทดสอบว่ามันจะดึงความร้อนออกได้หน่อยหลายส่ำใดอุณหภูมิลดได้หลายส่ำใด สำหรับ โปรเจกต์นี้ ถ้าตอนนี้ เพื่อประหยัดไฟก็ผ่อนแก๊สลงจักหน่อยครับ เพราะว่า ในหม้อมันเดือดแล้วอุณหภูมิมันก็จะ เริ่มคงที่แล้ว นะครับพอผ่อนลง ความเร็วในการกลั่นก็จะลดลงครับ ที่เห็นได้ชัด ก็ถือว่าเป็นการประหยัดครับ ปกติเครื่องกลั่นทั่วไปก็จะบ่ได้เร็วขนาดนี้ครับขยดติ้งๆก็ถือว่าเร็วแล้วครับ อันนี้ ถ้าเราเร่งไฟแรงๆนะครับ ก็จะเป็นสายเลยครับน้ำ นะครับจะไหลแบบนี้เลย จะบ่หยดเนาะ ก็น่าจะได้หลายลิตรต่อชั่วโมงครับ ครับ ถ้ามีเตาแรงดันสูง อ่า เตาที่ไฟฟูครับ ไฟฟูเตาใหญ่ๆนะอาจจะได้ความเร็วหลายกว่านี้ นะครับ อันนี้ผมทดสอบเป็นน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำ อาจจะลดไฟลง เอาพอติ่งๆพอ มาเช็คเบิ่งอุณหภูมิหม้อน้ำก็ยังบ่ทันละร้อนครับ ผมสิถ่ายมันร้อนเลย บ่าวนี่ มาทำอะไรมึงเนี่ยฮะ ไป เบาหน่อยเบาหน่อย เอ้ยกวน